ก้อนดินจีหรือว่าสถาปนากรุ๊ป
เออเขาก็มาเป็น
ให้กำลังแรงใจ
แต่ว่ามันเจียง
มอบอะไรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับมวยคู่นี้
ว่าแล้วมวยมันเป็นว่าเนาะ
กราบเรียนเชิญครับ
เป็นมวยเอากัน
แม่ ยกแรกเท่านั้นก็สนุก
คู่นี้
ทางสนามมวยคู่นี้ประเภทตัวเต็งบอกไว้เลยเป็นมวยรอบที่จะได้รับเข็มขัดเงินแสนอีกต่างหาก
เพชรนาดีก้องพิชิตเพชรนาดีก้องพิชิต เนี่ย บอกเขาโฆษณาเลย โอ้ยคนดีแต่ว่ามันดีผ่านมวยมาหน่อยเชียว ผ่านมวยมาหน่อย
ขอใช้เวลาตรงนี้ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
นะ
โดยเฉพาะมวยรอบ
บางทีไปเรื่อยๆเลย
มวยหญิงนะครับ
คนมัน
นัดต่อไปจะบังเกิดขึ้นมานะครับสำหรับมวยหญิง
คนละล่าง
รอบรุ่นพิกัดน้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม หัวหน้าค่ายทุกค่ายทุกหน้าที่มีแล้วก็ส่งได้เลย ส่งเลยครับส่งนักมวยทุกท่านมาครับรางวัลเป็นแสน และก็รอบโอเพ่น
ขาแล้วขาแล้ว
รุ่น ห้าสิบ กิโลกรัม ทั่วฟ้าเมืองไทยครับไม่มีขีดจำกัดใครมีมวยหญิงรุ่น ห้าสิบ กิโลกรัมเราไม่จำกัดก็เปิดโอเพ่นได้เลยนะครับเอายังไงยังไงนี่โอ้โห ต้องยอมรับนะสนามมวยชิดชนคาเฟ่เดี๋ยวนี้กำลังกล่าวขานไม่ว่าจะเป็นอีสานตอนล่างตอนกลางตอนบนนี่กำลังกล่าวขานเต็มที่ครับถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดเกิดให้เกิดกับนักมวยที่จะไปเด่นดังในเวทีเมืองกรุงแน่นอนโอเค มองตารู้ใจนะครับอ้า ดูกล้องไปคิดเนี่ยก็ไม่ได้สนใจแล้ว วางล่างไปทีนึงครับเพชรนาดี
ไอ้ชนะมือนี่นั่นได้แชมป์รถมือนี่
ได้บรรยากาศได้สีสันครับมวยคู่นี้ ใครจะได้เก็บแต้มต่อครับวันนี้วางซ้ายไปทีนึงเพชรนาดี หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห เอา วันนี้ไขว่คว้าเพราะว่า
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ
แค่เอื้อมเท่านั้นเองที่จะได้เป็นแชมป์นะครับใครจะเก็บแต้มต่อ
ไปบ่รอดดอก
ขอให้โชคดีนะลูกเอาให้เต็มสูบเต็มถังไปเลย
มาเนี่ย
แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาบอกไว้ก่อนเอาให้บรรดาแฟนวันนี้ติดตามตึงใจนิดหนึ่งยกที่สองครับ
ขอซอยก็ขอแตะเซียน เซียนจัก สิบคนนี่ล่ะเขาจะซอยกัน มันมีเงินหน่วยงานมาซอยไปบ่รอด
เราโอ้ครบเครื่องเรื่องมวยไทยแน่นอนนะครับมวยคู่นี้ มุมแดงในประเภทซ้ายผ่านตลอด ส่วนน้ำเงินประเภทเกาะติดทิศตังครับมวยคู่นี้ รักยังไงชอบยังไงดีต้องดู วันนี้ไม่มีการถ่ายทอดสดมีแต่เพจชิดชนคาเฟ่เท่านั้นเองแผลแตกห้าร้อยบาท ไม่ต้องไปพึ่งพาเอตาซิงครับเขียนละห้าร้อยบาทแหม วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี มีแต่ได้ก็ได้ครับนักชกที่ชกรายการที่สนามมวยชิดชนคาเฟ่ของเรา ดู มุมแดงเนี่ยรอยนิดนึงส่วนน้ำเงินเนี่ยได้หนาแต่เวทเท่ากันครับสี่จุดหกกิโลกรัม มีจังหวะยาวๆเข้าที่วางแข้งไปทีนึงแข้งซ้าย ซ้ายหน้าทางด้านของพิชิต หนึ่ง เพชรนาดีนี่ก็คอยสกัดแล้วก็มีแข้งสวนมาทีนึง โอ้แข้งซ้ายแข้งขวาทำงานครับ ซ้ายมาอีกทีนึง ซ้ายคืนคืน
ใส่สูงใส่สูงใส่สูง
โอ้โหกูทีมึงทีครับ กูทีมึงทีครับมวยคนนี้ วางล่างไปทีนึงต้องพิชิตอ้าวสวนคืนไปตั้งกรรมการ
เจ็บเด้อเตะดูหลายเจ็บเด้อ
ดูจังหวะวางแล้วก็เจาะล่างไปทีนึงตีสองหน้า ตี ดูจังหวะเหลี่ยมให้ดี เหลี่ยมคือทาง ตีตีคืน สวนมา สวนคืน หมดยกที่สองครับ ปรบมือดังให้กับมวยคู่นี้อีกครั้งหนึ่งครับบรรดาแฟนมวยครับเพชรเล็ก กับทางด้านของดีวายบอลเมืองโบราณเดี๋ยวเลยนะครับโอเค ยกที่สามครับ กรรมการชี้ขาดบนเวทีท่านอาจารย์อุทัยสิริสำราญก็ ตรวจความเรียบร้อยของนักมวย โอเคครับนี่คือความมาตรฐานกรรมการชุดเพชรชิดชนยกที่สามครับ ดูระยะประชิดทางด้านของ ก้องพิชิตก็มีศอก
มวยมันเริ่มทันกันแล้วเด้อนั่น
เพชรนาดีก็มีศอก ศอกใครจะแม่นจะหนักเท่านั้นเองใครจะเข้าเป้าหมาย ดูจังหวะของล่างทีนึง ดูไล่แขนไปมาทีนึงก็ต้องตีคืน ไอ้ยา
ตัวน้อยเนาะ
โอ้ยสู้เข่าในวงในเหมือนกันครับเพชรนาดี
เก่งอยู่แล้วมันน้อยเด้อ
โอ้โหเอา โอ้โห โอ้ย มีศอกกลับปากเหนียวหลังอีกต่างหากโอ้ย แม่ ดูจังหวะเดินเข้าหาครับก้องพิชิต เพชรนาดีคอยสกัดด้วยการที่ โอ้โห ศอกซ้ายไปดูตีเข่าลายผมตี ดูจังหวะวงใน แยกเขาลูกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
ปากแตกแล้วว่าแล้วปากแตกแล้ว
ดูการ ยาวๆรอโต้รอสวนรอจังหวะวางแข้งโอ้ยศอกครับ มีศอกแล้วก็มีแข้งตามครับทางด้านก้องพิชิต ศอกไปวางแข้งไปเลย โอ้โห เห็นเยอะครับเห็นเยอะครับเยอะใช่ หมดยกที่สามครับโอ้โห ฮะ สนุกแน่ครับมวยคู่นี้ นี่คืออรรถรสบรรยากาศ
ย่านเขาปัดขา ย่านเขาปัดขา แล้วก็กาแท่งเลยล่อจังหวะ
โอ้โห มี มีประเภท ดูก้องพิชิตมาแล้วครับ ดูจังหวะต่ออาวุธชุดชุดน้ำเงิน ด แยกกันลูกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน โอ้โห มีศอกแล้วใกล้ๆไปเจอศอกไปที่นี่ เอา นี่คนละโยนเห็นคนละด้ามแล้ว ไกลไปที่นี่คือศอก โอ้โห แยกก่อนลูกแยกก่อนแยกก่อน หมดยกที่สี่ครับโอ้โห
ความเสียอาการในยกสี่
ยกสุดท้ายยกที่ห้าพี่เลี้ยงก่อนครับ
แล้วประสบการณ์มวยมันต่างกันหลายนะกระดูกมวยมันต่างกัน ศอกศอก ว่ามันหมดแล้ว โอ้แตกหลายเติบอยู่
หมดยกสุดท้ายครับ ท่านอาจารย์อุทัยกรรมการที่ขาดบนเวที รวบรวมคะแนนจากกรรมการข้างล่างทั้งสามท่าน และก็ชูไปที่มุมน้ำเงินครับ ก้องพิชิต ว.วันนิมิตครับเป็นฝ่าย ชนะคะแนนไป
ก้องพิชิตววันวินิตนะครับชนะก้องพิชิต ชนะ